ทุกคน แล้วก็มี พระอะไร มีอะไรไหมที่เป็น
เรื่องสำเร็จกับสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
เอาสำเร็จไม่ใช่สำเร็จศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย
สำเร็จมีชัย
สำเร็จมีชัยอ่ะสำเร็จมีชัย
เออ เช่ามาให้เดี๋ยวให้ทุกคนไอ้ผมยังสวมเลยเนี่ย ไม่ได้อย่างนี้ นี่ตัวนี้อันนี้อันนี้เลื่อนสักจะได้เลื่อนเป็นเลขาธิการปปสเปล่าไม่รู้ กับ สำเร็จมีชัย ใช่ไหมศักดิ์สิทธิ์มีชัยหรือสำเร็จมีชัย
สำเร็จครับ
สำเร็จมีชัย ทำมาค้าขายก็ร่ำรวยขึ้นชกก็เหรียญทอง
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้านเลยนะพี่
ผมไม่ได้หวังเลยแต่ผมพร้อมจ่ายสิบเอ็ดล้านอ่ะ เราจะเจอนักมวยได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวตอนไหนหลังจากนี้
ก็
วอร์มวอร์มเสร็จ
เจอเจอได้ครับตอนนี้ก็วอร์มรอรอยืดกล้ามเนื้อเสร็จก็
กูดาวเสร็จก็จบแล้วครับ
อ่าโอเคกันแล้วเออครูดาวก็เดี๋ยวให้ผมได้คุยด้วยอะไร
คูลดาวน์ก็จบแล้วครับ แล้วก็ ครับ แล้วหลังจากนี้เสร็จก็พอพอหลังจากรายการนี้เสร็จก็เราไปทานข้าว
ได้ได้ นี่ครับท่านนายกสมาคมก็ ที่นะครับเดินทางมา มาเยี่ยม แล้วก็ให้กำลังใจ แต่ส่วนตัวเองก็ เฝ้าติดตาม น้องๆทุกคนนะครับตั้งแต่ออกเดินทางจาก เมืองไทยไปทั้งอุซเบกิสถานไปทั้งคาซัคสถาน ทั้งเฮดโค้ชทั้งฝ่ายชายโค้ชตะวันโค้ชวิจารณ์ก็ส่งไลน์ให้ดูตลอดเวลา ว่า น้องๆมีพัฒนาการที่พักอะไรที่พักก่อนเป็นยังไงบ้าง อาหารการกินเป็นยังไงบ้าง ที่อยู่อะไรความสะดวกสบายเป็นยังไงบ้าง
เวฟเข้าไปเวฟเข้าไปเออเวฟเข้าไปเคลื่อนที่เข้าไปเออเดินตัดเวทีเข้าไป นั่นแหละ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  ให้เร็วให้เร็วพี่เออให้เร็วให้เร็วอย่าต่อยหมัดเดียว นั่นแหละเข้ามาดักมานี่ เออเออ หมัดหลังดิ บวกเลยตรงฮุกตรง ต่อยดิต่อยดิเออ ให้เร็ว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  ให้เร็วให้เร็วต่อยตรงฮุกตรงเอาดิเอาดิ นั่นแหละนั่นแหละต่อยดิอย่างนั้นต่อยเลยอย่ากอดต่อยเลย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  ให้เร็วกว่านี้ให้เร็วกว่านี้ เอาดิเอาดิโต้ดิ นั่นแหละต่อยดิ เข้ามา นั่นแหละนั่นแหละต่อยนั่นต่อยอีกดิ เอาดิเอาดิ ทำไมไม่ต่อยเราต่อยดิเอาเอาต่อยดิ นั่นแหละเห็นไหมโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วนี่โดนแล้วนี่โดนแล้วนี่เร็ว นั่นแหละโดนแล้วนี่ต่อยมาแล้วก็โดนต่อยดิเออต่อยมาแล้วก็โดน นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต่อยลำตัวดิต่อยสิเออเออต่อยดิต่อยดิเออต่อยดิต่อยดิ นั่นแหละนั่นแหละต่อยมาแล้วก็โดนต่อยดิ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 
เราเป็น ตัวแทนทีมชาติไทย เราเก่งที่สุดในประเทศไทย ในรุ่นนี้ นะครับในยุคในรุ่นนี้น้ำหนักเท่านี้ เราเก่งในที่สุดในประเทศไทยนั่นคือเราก็ต้องทำเพื่อเพื่อเป็นตัวแทนของ ของของทีมชาติไทยเอาล่ะการซ้อม อย่างวันนี้เรามีมีบ้างถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างวีรพลเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ทุกคนมีสิทธิ์โดนหมดนะครับมีสิทธิ์ไม่ใช่คิดว่าไม่โดนโดนทุกคนนะครับพี่ดูแล้วก็โดนทุกคนแต่มันจะโดนจังหวะไหนก็นั่นเองเพราะฉะนั้น อย่าไปกังวลวีรพลก็ต้องดีลีทวันนี้จำวันนี้ให้ได้เฮ้ยเราโดนเพราะอะไรอะไรต่างๆพวกนี้จำเป็นประสบการณ์มันก็จะเป็นเพิ่มประสบการณ์เป็นมากขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจพวกเราก็ก่อนที่จะนั้นก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวพวกเราด้วยก็จะมีมอบเงินรางวัลเป็น pocket money เล็กๆนะครับให้ทุกคนนะครับให้ทั้งโค้ชทั้งนักมวยนักกีฬาแล้วก็จะมีมอบอ่า อะไรอ่ะอันเนี้ย นี่ใส่ก็อันนี้สำหรับพี่เนี่ยจะจะเลื่อนตำแหน่งก็ต้องใส่ รุ่นเอ่อ เอ่อ เลื่อนสำเร็จของน้องนี่ต้องศักดิ์สิทธิ์มีชัยสำเร็จมีชัย สำเร็จมีชัยคือใส่แล้วได้เหรียญทองทุกคน นะ อ่าเดี๋ยว